สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนนะครับวันนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะ ก็ได้มีโอกาสมา พามาเบิ่งสมุนไพร นะครับ สมุนไพรตัวนี้กับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าผักส้มโฮง นะครับผักส้มโฮง หลายหม่องหลายที่อาจจะเอิ้นไม่คือเดียว นะครับ สรรพคุณ ของเพิ่นก็ ช่วยในเรื่องของเป็นยาระบายนะครับ กินได้ทั้งยอดนะครับ ทั้งยอดทั้งใบนี้นะครับ ผักส้มโฮง ต้มใส่ปลาข้อใหญ่นะครับ แกง ใส่เห็ดจังซี่นะครับ รสชาติเพิ่นก็จะส้มส้มเปรี้ยว ก็คือผักส้มโฮงนะครับ สรรพคุณเพิ่นก็ หลากหลาย เดี๋ยวผมจะ ได้บรรยายสรรพคุณของผักส้มโฮงให้ฟัง นะครับ จะเขียนบรรยายไว้ในคลิปนี้ ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่ามีสรรพคุณอย่างแน่ นะ หลังจากที่เราก็ หายหน้าหายตากันไปนะครับหลายมื้อหลายเว้น สังสรรค์ปีใหม่กันแน่ครับ ไปเยี่ยมยาม พี่น้องทางไกลแน่นะครับ ซึ่งก็เกิดอยู่บริเวณ สวนนะครับ ทางสวนยางพาราเฮานะครับ ซึ่งสวนยางพาราน้อยๆนะครับ นี่คือก็เป็นเบี้ยเล็ก เบี้ยเล็กเบี้ยน้อยนะครับ ต้นน้อยเพิ่น ครับนี่คือผักส้มโฮง รสชาติเปรี้ยว รสชาติส้มครับยอดมันนะ ซึ่งยอดแต่ละยอดของเพิ่นนี่ รสชาติจะส้มจะเปรี้ยวนะครับ จะกินแจ่มน้ำพริกหรือว่าจะ เอาไปต้มยำ ใส่แทนมะนาว นะครับ รสชาติจะเปรี้ยวส้มจี๊ดเลยแหละครับ นี่คือเป็นต้นน้อยนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนี่ก็จะ หมากผลเพิ่นก็สามารถที่กินได้นะครับ แต่อาจจะส้มในจักหน่อยนะครับส้มจี๊ดเลยแหละ นี่คือหมากส้มโฮง อีสานบ้านเฮานี่แหละ ต้มใส่ปลาข้อใหญ่นี่บ่โถครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย สดน้ำโกโก้พุ่นล่ะเพิ่นว่า แกงนะครับเป็นเครื่องแกงใส่เห็ด เวลานะเฮาก็ใส่น้อยๆนะครับ เป็นกระสายให้เป็นส้มนิดๆส้มน้อยๆเห็ดละงอละโงกเห็ดขาวเห็ด นางฟ้านางลมเนี่ยเฮาจะผสม แกงใส่ก็ได้นะครับนี่คือ สมุนไพรไทยอีกตัวหนึ่งนะครับ บักส้มโฮง บ้านเฮานี่แหละ นะ ภาษากลางนี่ ไม่รู้ไม่ทราบว่าเพิ่นเอื้อนเนี่ยเลย นะ แต่ภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยก็มักส้มโฮงนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นยาระบายนะครับ เป็นเครื่องเคียง ต้มใส่ปลาข้อใหญ่เลยนะครับ แซ่บคักพี่น้อง อย่าลืมกันแล้วกันครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับสู้กันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube สร้างสรรค์คลิปดีๆออกมาแบ่งปันกัน ให้รับเบิ่งรับชมนะครับแชร์ สิ่งดีๆนะครับ สำหรับทางสมุนไพรไทยเฮาหลายอย่างหลายแนวนะครับหลายผู้หลายคน เพื่อนก็ บ่ฮู้จักนะครับว่าจะเฮ็ดแนวเลย เอาไปทำอย่างไรกินอย่างไรสรรพคุณยังไงนะครับแต่ละต้นเนี่ย ผ่านหูผ่านตาหลายคนนะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าบ่ฮู้จักสรรพคุณก็หลายอย่างนะครับสมุนไพร เดี๋ยวผมหนุ่มนาโนนนะครับจะพาเลาะไปเบิ่งไปเยี่ยมไปชม สิ่งต่างๆเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเลาะๆกันนี่ก็เครือประสงค์ นะ เครือประสงค์ เครือมักสงบ้านเฮานี่แหละ นะ เพิ่นสิมีหากนะครับมีหาก สรรพคุณสมุนไพรยาหมอพื้นบ้านเพิ่นก็ว่ากินยาบำรุงกำลังท่านชายเพิ่นว่าแต่ผมก็บ่ทันได้ลองเบิ่ง นะครับว่าจะดีส่ำใด นะครับสำหรับเครือประสงค์เฮานะครับเพิ่นจะเอาหากเอาราก นะครับอยู่ในดินนี่แหละเพิ่นว่า ขุดซะก่อน จังเอาไปต้มกินเพิ่นว่าผมยังบ่ทันได้ลองครับเดี๋ยวเมื่อใดว่างๆผมจะมาลองเบิ่ง ถ้าหากมันดีคือเพิ่นเว้านะครับเครือประสงค์ ที่เป็นยาดีบ่ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ หมอยาพื้นบ้านเพิ่น นะครับเพิ่นก็บอกว่ามันดีนะครับแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้ลองก็เลยยังว่าบ่รู้ว่าบ่ดีนะครับสำหรับ เครือประสงค์บำรุง สุขภาพท่านชายนะครับเพิ่นจะเอาหากเอารากมันไปต้มกินเพิ่นว่า แต่ว่าที่แน่ๆก็คือนี่แหละบักส้มโฮงเฮานี่ครับใบบักส้มโฮงเฮานี่นี่ ต้มใส่ปลาข้อใหญ่นี่บ่ต้องห่วงแล้วครับสดน้ำ แซ่บตั้งแต่คำแรกจนฮอดคำสุดท้าย แต่ว่าอย่าใส่หลายนะครับพี่น้องใส่หลายนี่โอ้ยส้มคัก เพิ่นนี่นี่ส้มแห้งนะครับ ใบบักส้มโฮงนี่ เอาถ้าหากพอถ้าหากพบนะครับ อยู่ในโคกในป่าเฮาก็อย่าลืมนะครับ เก็บเอาไปต้ม ใส่ปลาข้อใหญ่เด้อนะครับ เดี๋ยวว่าสิไปต้มใส่ ปลาอื่นก็ได้นะครับฮาลาโคนหัวหอย ส้มได้ต้มได้แต่ปลาข้อใหญ่นะบ่นุ่มนะโน่นเพิ่นว่าบ่ครับต้มใส่ได้สู้ปลา แซ่บคักแซ่บแน่นะครับ แซ่บจนหยดคำสุดท้ายเลยครับตั้งแต่คำแรกจนฮอดคำสุดท้ายนี่คือใบมะส้มโฮงด้วยนะครับ นี่ใบอ่อนมันเลย ส้มจี๊ดเลยนะครับ เอานะครับ จบคลิปซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะหาสมุนไพร ตัวใดนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ